ตั้งแต่ต้นจนจบข้าไม่เคยต้องการฆ่าท่านเลย มหาราชครูนึกว่ากำจัดหลัวเซียนเซี่ยไปก็จะทำลายหลักฐานที่ตัวเองสมคบลัทธิหลิงปี้หลอกลวงเบื้องสูงสังหารจักรพรรดิได้ล่ะ หลักฐานของมหาราชครูเรากุมไว้มากพอแล้ว มหาราชครู ยังจำได้ไหมว่าท่านเคยสอนเราเดินหมาก ใช้ลิ่มเจาะขบวนทัพทะลวงอากาศตีกระเจิง
ท่านอาศัยหลัวเซียนเซี่ยเป็นลิ่ม ใช้เขามาทำให้หมากข้าตายใจหรือ
ใช่แล้ว หลัวเซียนเซี่ยรู้ว่าท่านเคยวางยาพิษชางชางจะต้องตรวจสอบความจริงแน่ แต่ว่าท่านไม่มีทางเก็บหมากที่ควบคุมไม่ได้แน่นอน ดังนั้น เราเลยจงใจปล่อยเขาไป ในตอนที่ท่านทุ่มสมาธิไปที่การล้างบางคนเราก็ถือโอกาสรวบแหที่เราต้องการรวบ ล่อผลิตอาวุธยักยอกเสบียงอาหารปันราคาสินค้าบงการข่าวกรอง มหาราชครูผู้อาวุโสสองรัชสมัยหลังจากอุตสาหะมาตั้งหลายปี ต้องการจะทำลายล้างในคราเดียวก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มหาราชครู เพื่อวันนี้เราวางแผนมาหลายปีมากแล้วจริงๆ
อืม ในเมื่อเป็นเช่นนั้น จะฆ่าจะแกล้งก็แล้วแต่ฝ่าบาทจะกรุณา
เราเคยบอกแล้ว เราไม่เคยคิดจะฆ่าท่านมาก่อน เราจะรับประกันชีวิตของท่านรับประกันตระกูลหลิงของท่านเรา ไม่อนุญาตให้ฮองเฮาของเรา มีบิดาที่เป็นกบฏ มีตระกูลที่คิดทรยศ
อาจารย์สอนเจ้ายังไง ตัดหญ้าต้องถอนรากถอนโคนห้ามใจอ่อนมีเมตตาเด็ดขาดวันนี้เจ้าปล่อยข้าบางทีอาจจะเป็น ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเจ้า
谁身披风雪独自逆行，掠过人心冷暖，他都明了。谁一生孤傲石破千钧，
มหาราชครู พอแค่นี้เถอะ ไป
风雅皆是外表，剑当就伤。
ช่างช่าง
ช้างช้าง
昔日鲜血浸透金戈铁马，甚至何为放下？何时进，何时该回答？
断人划破，长空几轮冬夏，地分七经如沙，谁心中依然铭刻着兴亡的伤疤。我愿与你仗剑永夜奋进残月，我愿陪你饮尽风霜，热烈如血。我愿这段羽翼化作你的长剑，我愿与你共枕这片青史残烟。我愿踏遍万里长途寻你红颜，我愿粉身碎骨换你一世完全。我愿尝尽别离，等你在一千年。我愿与你生死与共，一生一愿。
อืม
ท่านมหาราชครู พวกเราไม่อาจกำจัดคุณชายเสียนเสวี่ยได้ ขอใต้เท้าลงโทษด้วย
เขาไม่ใช่ หลวนเสียนเสียในอดีตอีกแล้วล่ะ
เขามีคำพูดฝากข้ามาบอกมหาราชครู
ว่ามา
เขาบอกว่า
กลับไปบอกพ่อบุญธรรมเขามีบุญคุณเลี้ยงดูช่วยชีวิตข้ามา และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเขาคือบิดาของชางชาง ทำร้ายเขา ก็คือการทำร้ายชางชาง เรื่องแบบนี้ ข้าหลัวเสียนเสวี่ยไม่มีทางทำ
<laughs> คิดไม่ถึงว่าข้า คาดเดาใจคนจนสิ้น <laughs> ถึงท้ายที่สุด กลับถูกเขาสั่งสอนเอาซะได้ <laughs> นั่นสิ คนในโลกล้วนยากจะหนี คำว่าความรัก <laughs> เออมีรัก ก็จะมีจุดอ่อน
ตำหนักหนานหลง
ล้างให้สะอาดมันมีกลิ่น
ราชครูบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในต้าฉีจะมีกลิ่นได้ยังไง ราชครู
เออคิดไม่ถึงจริงๆว่ามีวัน ที่ข้าได้ดื่มชาหอม ที่ราชครูชงด้วยตัวเอง <laughs> อืม
ข้าก็คิดไม่ถึง ว่ามีวัน ที่ท่านกล้ามาหาข้า
<laughs>
ข้าไม่ลืมหรอกนะ ว่าตอนนั้นใครบีบให้ท่านแม่ข้าต้องตาย
ถูกสถานการณ์บังคับ อดีตราชครูสละชีพเพื่อลัทธิเรื่องนี้ทำด้วยตัวคนเดียวไม่ได้หรอก <laughs>
ทุกคนต่างก็เป็นคนฉลาด มีอะไร